การประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟ สองพันห้าร้อย ตามมาด้วยอำเภอจากอำเภอโพธิ์โดย
เรา
ที่
นะครับ
เป็นเวทีอำเภอนี้ก็มีของดีของเด่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น
อำเภอเมืองนะครับเชิญ
แลนไทยโบและมือขวาวิหารทานผ้ากี่ริ้วแต่งเป็นสินค้าพื้นเมืองหรือเรียกว่าอาหารครับ
ทีมงานของ แต่ละแต่นะครับ ที่สามอำเภอเมือง
และขอต้อนรับนะครับคณะกาบเซิ้งบั้งไฟจากอำเภอเมืองยโสธรนะครับโดยการสนับสนุนจากท่านรองราชวงศาในอำเภอเมืองยโสธรดินแดนพระธาตุพระอานนท์มหาชนราชสมบัติราชวงศา
ไปเลยครับ วางรับเลยครับ
งานโบราณประเพณีบุญบั้งไฟ อนุรักษ์ไว้วัดสันธาตุภูมิปัญญาปลาส้มอร่อยนะครับของตำบลเจดีย์ลำพูนครับ
จำนวน เป็นขบวนสุดท้ายนะคะ
ซึ่งในการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟครั้งนี้นะครับมี
ก็ตอนนี้
เก้าทีมจากเก้าอำเภอด้วยกันนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรหากเข้ามาเที่ยวชมงานนะครับซึ่งกิจกรรมที่โดมอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับก็มีการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟรวมถึงการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าอาหารและเครื่องดื่มนะครับจากชมรมผู้ประกอบการจังหวัดยโสธรครับต้อนรับนะครับอำเภอไทยเจริญครับโดยการสนับสนุนของท่านประเวศแสนทวีสุขนายอำเภอไทยเจริญครับก็เป็นถิ่นโคกอยรอยพระพุทธบาทผ้าสีธรรมชาติทอมือเรื่องลือโบสถ์ไม้ใหญ่ลำเซนายไหลผ่านลานหินซ้อนภูพันครับ
สวยสดงดงามครับ ทางก็มีแต่อายุประมาณยี่สิบ
ครับก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากครบทั้งเก้าอำเภอแล้วนะครับท่านที่ติดตามรับชมจากเพจการถ่ายทอดสดทางสวทยโสธรนะครับยโสธรนิวเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรนะครับยโสธรชาแนลเพจคนยโสธรศูนย์การค้ายโสธรยังโสนะครับและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรก็อย่าลืมนะครับแชร์ภาพกิจกรรมนะครับการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟที่บริเวณเวทีแห่งนี้นะครับ
ต้นๆ ยี่สิบต้นๆ
และขอต้อนรับนะครับอำเภอถัดไปนะครับจากอำเภอมหาชนะชัยครับสนับสนุนโดยท่านนายอำเภอศรีสิงห์พุทธวีนายอำเภอมหาชนะชัยครับมหาชนะชัยมากเรือชัยลือเรื่องเมืองแห่งดอกจานนมัสการพระพุทธบาทธรรมชาติลำน้ำชีประเพณีแห่ปลาไหลครับ ครับต้อนรับทุกอำเภอนะครับเข้าสู่บรรยากาศการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟ ซึ่งเรากำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะครับเพื่อให้ทุกภาคส่วนและทุกอำเภอนั้นได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการอนุรักษ์สืบสานนะครับกาบเซิ้งบั้งไฟ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านนะครับที่ ได้รับการประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับครับสำหรับช่วงนี้นะครับขอต้อนรับทุกภาคส่วนท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับและท่านผู้แทนจากท่านนายอำเภอนะครับที่ได้มาให้กำลังใจกับการประกวดกาบเซิงบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับซึ่งในทุกๆ ครับก็จะเป็นฝั่งละสี่อำเภอนะครับและก็ขอความอนุเคราะห์กองตุ้มนะครับสองชิ้นด้วยกันที่จะกระทำในพิธีเปิดครับสำหรับช่วงนี้นะครับเรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับรวมถึงท่านในอำเภอทุกอำเภอนะครับได้นั่งอย่างที่นั่งรับรองครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการที่จะตัดสินการประกวดกาบเซิงบั้งไฟในปีนี้ด้วยนะครับสงเทศบาลเมืองยโสธรแห่งนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้ยนโฉมและก็ชมความสวยงามนะครับรวมถึงกาบกรที่วันนี้ทางคณะทุกคณะนะครับได้นำมาร่วมสืบสานประเพณี บุญบั้งไฟนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษาและเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นมรดกภูมิปัญญา ที่ได้ขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของชาตินะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประกาศมรดกภูมิปัญญาจังหวัดยโสธรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับซึ่งกาบเซิงบั้งไฟนั้นถือได้ว่าเป็น วรรณกรรมพื้นบ้านอีสานนะครับที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับที่รับชมอยู่ที่โดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองยโสธรแห่งนี้นะครับรวมถึงท่านที่รับชมผ่านทางเพจประชาสัมพันธ์นะครับที่ได้ถ่ายทอดการประกวดกาบเซิงบั้งไฟให้ทุกท่านได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจสวทยโสธรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรยโสธรชาแนลคนยโสธรจุดดังครับยโสธรยโส เพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสนะ นะครับรวมถึงต้องขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการเข้าสู่บรรยากาศของการประกวดกาบเซิงบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านวราพันธ์ชัยชนะสิริรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ ท่านนันทพรสอนศรีวิชัยครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรครับ ท่านบรรลือสำลิดจินตนาครับปลัดจังหวัดยโสธรครับ พร้อมด้วยท่านคุณนายนะครับท่านดรสมยงแก้วสุพรรณครับประธานสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ท่านดรประยงแก่นลาประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรครับ ท่านพันเอกธนาทิพย์เรียงอิสรางรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรครับ ท่านดรนุชิดาสุวแพทย์ครับรองนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรครับ พร้อมด้วยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรครับ และขออนุญาตนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับจังหวัดนะครับคณะที่ปรึกษานะครับและวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรได้ยืนเข้าแถวที่บริเวณด้านหลังท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรครับ
ในนามคณะผู้จัดกิจกรรม